สวัสดีครับผมซีช่อง ซี แอล วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอนิเมะซีรีส์นะครับผมก็วันนี้มาทำประวัติตัวละครจากเรื่อง Doctor Stone อีกแล้วนะครับผมก็กลับมาแล้วนะกับ Doctor Stone นะครับผมก็เป็นตัวละครเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นเพื่อนรักที่ พระเอกอย่างเซนคูไว้ใจมากๆนะครับนั่นก็คือ “ไทจูนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้จะมาเล่าประวัติ “ไทจูนะครับผมก็เป็นตัวละครที่จะเป็นตัวละครเอกตัวหนึ่งในเรื่อง Doctor Stone นะครับเป็นตัวละครที่ ดำเนินเรื่องราวมาครับคู่กับเซนคูแบบเป็นเป็นคล้ายแบบ เป็นคู่หูกันเลยนะครับผมก็ใครอยากฟังประวัติคร่าวๆของ “ไทจูนะครับก็ ไปฟังกันเลยนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมนะครับหรือรับฟังประวัติคร่าวๆของ “ไทจูจากเรื่อง Doctor Stone นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมจะมีคลิปใหม่ๆนะครับคอนเทนต์ใหม่ๆหรือคอนเทนต์เก่าๆที่เป็นเป็นประวัติตัวละครใหม่ๆนะครับออกมานะครับผมจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับก็ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปได้น้อยลงนะครับแบบวันละคลิปหรือแบบ หนึ่งอาทิตย์หนึ่งคลิปอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะครับผมก็ ขออภัยเป็นอย่างสูงแล้วกันนะครับถ้าว่างๆนะผมจะมาลงคลิปให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผมโอเคงั้นเราไปฟังประวัติคร่าวๆของ “ไทจูเลยนะครับผม “ไทจูเป็นตัวละครเอกตัวหนึ่งนะครับจากเรื่อง Doctor Stone นะครับผมเป็นเพื่อนสนิท ของพระเอกก็คือนั่นก็คือเซนคูนั่นเองนะครับผมเป็นชายหนุ่มที่มีกล้ามอยู่เต็มตัวนะครับและมีทรงผมสีน้ำตาลนะครับมีรูปทรงแหลมนะครับผม “ไทจูเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับมีเมตตาและมีความกระตือรือร้นในการทำงานนะครับ ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานที่หนักหนาสาหัสหรือเป็นงานเล็กงานน้อยแค่ไหน เขาจะทำงานนั้นแบบจริงจังตลอดนะครับผมเพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นรู้ว่าเขาก็มีประโยชน์เหมือนกันนั่นเองนะครับผม “ไทจูเป็นคนที่มุ่งมั่นนะครับเอาจริงเอาจัง แต่บางครั้งก็เป็นคนที่หัวดื้อในบางทีนะครับ “ไทจูเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและเป็นคนซื่อสัตย์นะครับผม “ไทจูเป็นคนที่เซนคูเชื่อใจได้นะครับถึงแม้ “ไทจูจะเป็นคนที่ ดูมีพละกำลังสูงนะครับผมแต่เขาก็ปฏิเสธที่จะต่อสู้นะครับเพราะเขาไม่อยาก ใช้กำลังทำลายทำร้ายคนอื่นนั่นเองนะครับผมและ “ไทจูนะครับก็ มีคนที่ชอบด้วยนะครับผม “ไทจูแอบรักยูซึริฮะนะครับซึ่งเป็นตัวละครหญิงที่ เป็น เป็นตัวละครที่แบบสำคัญมากๆในเรื่องอีกตัวอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปประวัติยูซึริฮะในเรื่องนี้นะก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาแน่นอนนะครับน่าจะมาต่อจาก “ไทจูนี่แหละครับผมก็รอต่อไปนะนะครับผมเป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมซึ่งยูซึริฮะนะครับ “ไทจูชอบแอบชอบมานานมากๆนะครับแล้วก็ นะครับเขาได้บอกชอบยูซึริฮะไปนะครับแต่ว่า ยังไม่ทันไรครับพอบอกเสร็จปั๊บนะครับผมไม่นานนะครับแสงสีเขียวนะครับที่ทำให้ ทุกคนบนโลกนะครับแม้แต่ ชนเผ่าหรือคนป่าอยู่ห่างไกลจากเมืองนะครับก็เป็นหินนั่นเองทำให้เป็นหินนะครับนานมากแล้วก็สุดท้ายเนี่ย “ไทจูนะครับก็ได้ตื่นขึ้นมานะครับในโลกยุคหินนะครับซึ่งเขาก็ได้พบกับเซนคูเพื่อนสนิทของเขาที่ยังไม่ตายและก็ช่วยออกช่วยเซนคู ทำกิจกรรมปฏิบัติภารกิจต่างๆนะครับ แล้วก็ออกเดินทางกับเซนคูมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ผมก็ยังไม่อยาก spoil ว่าเขาทำอะไรมากนะครับ ไปดูกันเองนะครับในอนิเมะ Doctor Stone นะครับผมตอนนี้ก็มีสองซีซั่นซีซั่นสามกำลังจะมา แล้วก็มังงะนะตอนนี้ก็ไปไกลนะครับผมก็น่าจะไปประมาณซีซั่นสามมาแหละก็ ไปดูกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสนุกมากๆนะครับ เป็นเรื่องโชเนนแนวโชเนนแนวต่อสู้ ที่ไม่ได้ใช้กำลังอย่างเดียวใช้สมองค่อนข้างเยอะ แล้วก็พระเอกเนี่ย ค่อนข้างแบบเท่มากๆเท่มากๆไทจูก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้าง สำคัญมากๆในเรื่องนี้นะครับ ก็ฝากไปดูแล้วกันนะครับผมอ่ะ และนี่คือประวัติคร่าวๆของไทจูนะครับ เพื่อนสนิทนะครับที่แบบเซนคูนะครับเชื่อใจมากที่สุดนะครับ ก็ ใครที่แบบชอบตัวละครนี้นะครับบอกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีทุกอารมณ์ทุกรสชาตินะทั้งแบบ ดูตัวละครที่แบบรักเพื่อน ตัวละครที่แบบ เป็นคนดีตัวละครที่แบบใจดีกล้าหาญหรือบางทีก็เป็นตัวละครที่แบบเป็นตัวละครแบบตัวโจ๊กก็ได้นะครับผมก็ ชอบมากๆตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งเลยใน Doctor Stone ตัวนี้นะครับแบบไทจู ก็ใครชอบไทจูใคร ใครชอบช่องผม SeaZair แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ว่ากล่าวติเตียนกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้มาไวไปไปไวหน่อยแล้วกันก็ขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมลาไปก่อนผมสวัสดีครับ